บางครั้งเนี่ยอ้อมเขาเขาเขาคิดว่าถ้าจะทำอะไรเขาก็อาจจะต้อง
หมายป้าไม้ไปเฮียนวันคำ
ต้องทำทุกอย่างเขาเชื่อมั่นในตัวเองคือเขาจะต้อง
ใครจะไปเกเร
ต้องทำด้วยตัวเอง มันถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับ ทีนี้สิ่งที่เขาจะทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คืออะไรครับก็คือประสบการณ์ของเขาจากที่เขาสะสมมา
ที่ผ่านมา
จากประสบการณ์
นะครับจากประสบการณ์ของเขาที่จะสะสมมาดังนั้นถ้าบางครั้งรับให้เลย
ตัวเอง สวัสดีค่ะ ค่ะ
จากประสบการณ์
อ่าเลเลขาโปตุ้ยค่ะพอดีโปตุ้ยติดสอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวสักพักให้โปตุ้ยโทรกลับนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
จากประสบการณ์เนี่ยเหมือนกับว่าของเขาเนี่ยเขาก็รู้เหมือนกันว่าถ้าเขาลงทุน อะไรทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ว่ามันน่าลงทุนไม่น่าลงทุนเท่าไหร่
กับนักเรียน
อ่าแต่สิ่งที่เขาจะลงทุนเนี่ยเขาจะลงทุนด้วยการที่ว่าเขาจะไปเรียนรู้ เพิ่มเติม อ่า เขาจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่ออะไรครับเพื่อมาเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองก็คือเพิ่มวิชาความรู้ให้กับตัวเองตัวเองก็จะมีความ ประสบการณ์เยอะแล้วทีนี้เวลาที่จะไปช่วยใครรักษาใครเนี่ยเขาจะรู้จักการแยกแยะแยกแยะแล้วรู้ว่าจะเอาประสบการณ์ตรงไหนรายละเอียดตรงไหนเนี่ย ดึงออกมาช่วยเหลือในแต่ละเคส
อืม
แต่ละเคสได้
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อ <coughs> ในส่วนนี้เขาเรียนรู้เขาหาประสบการณ์อะไรต่างๆแล้ว เอามาแยกในการที่ว่าคนนี้ป่วยเป็นโรคหัวใจดอกก็จะไปปั๊มหัวใจให้อะไรประมาณนี้
ซี พี อาร์ อะไรนะ
เออ <coughs> คนที่คันคอก็เอาไวน์ให้
<laughs>
เออ <laughs> ทีนี้เขาก็จะกลายเป็นใครครับก็จะกลายเป็นคนที่มีความรอบรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง งานเนี่ย ก็จะเป็นกูรูเรื่องงานเพราะเป็นกูรูเรื่องงานถึงเสร็จแล้วก็ทำไงงานเขาก็จะต้องเกี่ยวกับการเดินทางออกไปเดินทางเห็นไหมสี่กับห้าเดินทางแล้วก็จะมีชื่อเสียงอยู่กับที่ไม่ได้
อืม
อยู่กับที่เยอะเยอะเยอะผอม
เป็นฟรีแลนซ์ อ๋อเดี๋ยวพอ ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์เนาะ
ต้อง <coughs> ต้องออกไปเพื่อให้กระเป๋าตุงๆจะได้อ้วน นะครับต้องออกไปไงเพราะเขาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอยู่กับที่ไม่ได้ เขาจะต้องออกไป รักษา นะครับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือว่า <coughs> ความรู้ในการที่เขาออกไปรักษานั่นแหละคือหกกับเจ็ด มันจะทำให้ชีวิตเขา พีคสุดๆยืมตังค์หน่อย
เออ
นี่ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเราจะทำยังไงที่จะให้เราร่ำรวยพีคสุด
อืม
ๆเราดูจากกายจิตวิญญาณนี้มันก็ตี ตีโจทย์แตกตีปลดล็อกชีวิตได้เลย
แต่จะทำยังไงให้พูดแบบลื่นไหลแบบโปรตุ้ยเข้า
ต้องเสียค่าครูเสียค่าครู
ใจ
ด้วยครับ
ใช่ไหม
ด้วยครับอ่าเราเราเราบอกเขาอย่างเงี้ยถ้ามุติก็ถามเราว่าแล้วเขาต้องทำอะไรดี
ก็นี่ไง
เนี่ย เออ
เขาจะต้องไปเรียนรู้
อ่า
เห็นไหม
อ่า
เขาจะต้องไป เขาจะต้องมาเริ่มต้นจากการเรียนรู้สามหกเก้าก็คือ
สามหมายถึงว่าเราต้องอ่านจากสามหกมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เราเดือนนี้ไงมันตกเดือนนี้เขาจะต้องไปเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้หา
อ่า
มันกินแล้วเมา
ประสบการณ์
อืม
มันเมา มันกินไข่
ประสบการณ์นี้ก็คือพวกเก้าก็คือพวก
หอยแมลงภู่
อ๋อ
ใบดี้แล้วมันก็เมา
วิชาเก่าๆพวกวิชาโบราณ
อ่า
เออ
กินอะไรนะ
เหยียบขางอะไรต่างๆอะไร
กินไข่หอยแมลง
อ่าฮะ
พวกแบบโบราณอะไร
แมงหอย
อ่า
แต่
หอย
หอยเชอรี่
หอย
แต่เขาจะไป
หอยเชอรี่
เชอรี่
เรียนเสกเป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ
อ่า
ก็ไม่อ้วน
โอมอะไร
หลับเลย
เป่า
อะไรนะโอม
ไม่
หลับเลย
มหาละรวยเหรอ
แน่
โอ้
ไม่ตื่น
รวย
ก็เลยแบบซ่า
เป่าอย่างเดียวไม่ว่าจะไปอย่างอื่นได้ไหม
ผิดสังเกตนะ
แต่ไม่รู้ว่ามัน
โอมมหาละรวย
เบื่อมันหรือเปล่า
น่าจังงังอ่ะ
ถ้าฟองคืนหนึ่ง
ก็เนี่ยนะครับเขาก็จะไปเรียน
อ่า
ไปศึกษาไปหาประสบการณ์พอเขาไปศึกษาเขาต้องลงทุนเห็นไหมเขาต้องยอมลงทุนเพื่อไปหาประสบการณ์ในปีนี้
อ่า
เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อประสบการณ์ตรงนี้มันเป็นของเขาเองเลย
เมาหัว
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเขาจะเอามาแยกแยะมาปรับปรุงมามาพัฒนาเป็น
เอาไปนอนอย่างเดียวเลย ไม่ไหว
มันผิดนิสัยมันเนาะ
มาเป็นอะไรครับเป็นสไตล์ของเขาเห็นไหม
มันผิดนิสัยมันไง
อืมนอนหลับเลย
เป็นสไตล์ของเขาพอเป็นสไตล์ของเขาเพราะว่าเขานำมาประยุกต์เปลี่ยนแปลงไง มาเจาะลึกเขาจะเห็นว่าอันไหนตรงไหนดีตรงไหนดีนี่เขาก็จะเอามารวมกันมา
เนี่ยเสียหน่อย เสียไข่
พัฒนามาเปลี่ยนแปลง
อืมมันกิน
เออ
เพื่อเป็นงานของเขาโดยตรงเลยเพราะงานจากการประยุกต์เปลี่ยนแปลงนี่เขาจะเป็นงานโดยตรงเขาเลยพอเป็นงานโดยตรงของเขาเลยเนี่ยเขาก็จะอะไร งานของเขาก็จะมีชื่อเสียงและงานของเขาก็ มันจะไม่อยู่กับที่เขาก็จะต้องไป ละเหตุละเหตุเร่ร่อน
ไม่ไม่มีสารเจ้าไม่มีสาร
เจ้าไม่มีสาร อย่าให้แม่อุ้ยร้องไห้กันแล้วกัน นะฮะก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพลิกขึ้นมาก็คือ
อืม อ่า
เขาจะรวยด้วยความรู้ของเขาในการรักษา นี่บอกหมดเลยนะหมดหมดเปลือกแล้วนะค่า ค่าค่าครูมันยังให้ผมจ่าย มันไม่เคยจ่ายให้เลย
พี่พี่พี่น่ารักไง พี่ต้องดูแลน้องสปอนน้องไปทำไม
แอนขอด้วยอยากรู้
เอ้า
หนึ่งเก้าเจ็ดหก
เอาหมดหรือยัง
เออหมดแล้ว โอเค นะ
พี่เลี้ยงเดี๋ยวก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เออ
ต้องไปคุยกันคืนนี้คืนนี้ร้านลาบต่อ
ร้านลาบต่อโอเคครับ
โอเคอ่ะลบลบลบ
โอ้พระ
ลบด้วย
พระอาจารย์
พักไหมเนี่ยพักไหมเนี่ย
คืนแสงคะ
ฮะ กี่โมงแล้วมานั่งเรียนกี่โมงกันละ
แปดโมง
อาจารย์ไหนเงฟกันนี่
ฮะ นั่งเรียนตั้งแต่แปดโมงใครเขย่าระฆังขยันกันจังเลย
เก้าโมง
โอ้เรียนอะไรไปบ้างเนี่ย
แปดโมงครึ่งครับเริ่มคุยเริ่มคุย
เริ่มคุยแปดโมงครึ่งแล้ว
อ่า
จะพักไหมจะพักดื่มน้ำไหมกาแฟก็ไม่มีร้อน มีแต่กาแฟอุ่นๆนะน้ำมันอุ่นๆนะ อ่ะให้ให้ไปเข้าน้ำห้องท่าไป
ดื่มน้ำปัสสาวะ
น้ำห้องท่า โอ้นี่ก่อน ให้ให้เวลาห้านาทีสิบนาทีรีบไปเข้าน้ำ ห้านาทีก็พอละ เดี๋ยวเราจะมา
ครับ
ห้าช่วง รู้สึกว่าน้ำมันไม่เดือด ใช่ใช่ต้องไปเอาที่
แล้วที่เราต้อง
ช่างเรา
บวกหนึ่ง
ไปเรียนไหนอันเนี้ย
เอ้ยบวกหนึ่งเป็น
ห้าเป็นหก
ใช่ไหม
หกบวกเก้าเป็นสิบห้า
ไฟ พูดน้ำไหลไฟดับเลยเนี่ยใครไม่รู้เนี่ย
บวกห้าเป็นหก
เนี่ยอย่างเงี้ยได้อย่างนี้มันมีบวกมันมีแต่หนึ่งกับสองเนี่ยสามสี่โมง
อันนี้อันนี้
พี่ตู
อันนี้ก็คือคลื่นพลัง
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
แล้วก็ค่อย
เป็นไงบ้าง
อันนี้มันเหมือนกับที่เราเรียนผ่านมาแล้ว
หายเหนื่อยเลยใช่ไหม
เออ
ก็ยังมีปวดปวด
หนึ่ง
ปวดรอยมือ
เขา
อย่างนี้เรา
มันมันก็ก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังกลับมาแวบๆอีกอ่ะ แต่เมื่อคืนปวดหายปวด
ไม่หรอกพี่ยังคิดกังวลอยู่
เรา
พี่ยังคิดกังวลอยู่มั้ง
เราเราจะต้องดูตรงนี้
มันมันมันอาจจะเป็นโดยรวม
ไม่ใช่
สงสัยจะต้อง
พี่เคยไป
จัดกระดูกฮะ
พี่พี่เคยไปให้ใครเอาออกให้หรือยัง
เนี่ยเหรอ
ปิดปิดได้ยังนี่ปิดได้ยัง
ก็ก็มี
ชัดได้ยัง
แต่